42 ครับ ข้อนี้ให้เราหานะครับปริมาณหมู่คาร์บอกซิลในโครงสร้างโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งครับ หาหมู่คาร์บอกซิลนะ ให้จินตนาการอย่างนี้ครับว่าไอโพลิเมอร์เนี่ยมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้นะครับคือก้อนโพลิเมอร์นะ ตัวนี้คือโพลิเมอร์ครับ โพลิเมอร์เนี่ยครับมันมีหมู่คาร์บอกซิลอยู่ สมมุติว่ามันอยู่เป็นกิ่งอย่างนี้ครับ คาร์บอกซิลนะครับอยู่เป็นกิ่งอย่างนี้นะ จะมีกี่หมู่นะครับ เราต้องมาหาครับว่าไอ้กิ่งหรือว่าหมู่คาร์บอกซิลตรงนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่ต้องการหานะว่ามันมีอยู่เท่าไหร่ครับ อันนี้เขียนให้ดูคร่าวๆครับว่ามันมีได้หลายหมู่ครับจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเช็คดูครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจินตนาการนะครับลักษณะของโพลิเมอร์ออกแล้วเนี่ยเราลองมาดูครับว่าเขาใช้วิธีอะไรในการเช็คครับว่าไอโพลิเมอร์ตรงนี้มีหมู่คาร์บอกซิลทั้งหมดกี่หมู่ครับเขาเอาโพลิเมอร์เนี่ยครับไอก้อนนี้เนี่ยมา 2.5 กรัมครับไปแช่ในสาลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ โอเคครับมีสาลายนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่นะ อันนี้ครับเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ เราก็เอาโพลิเมอร์ตรงนี้ครับไอ้ก้อนนี้เนี่ยเข้าไปแช่ครับแช่เข้าไปนะ แน่นอนว่าไอ้ตัวโพลิเมอร์ครับมันมีหมู่คาร์บอกซิลอยู่ใช่ไหมโพลิเมอร์มีหมู่คาร์บอกซิลอยู่ ตัวหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยครับสามารถทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้ครับตามสมการนี้เลย อันนี้นะครับเขียนให้ดูแค่ในส่วนของหมู่คาร์บอกซิลนะ แต่ละหมู่นะครับสามารถทำปฏิกิริยากับ ตัวของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยได้ในสัดส่วน1ต่อ1ครับสัดส่วนมันจะพอดีพอดีกันนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยจะเข้าไปจับนะกับหมู่คาร์บอกซิลครับ สัดส่วนพอดีพอดีกันครับโซเดียมไฮดรอกไซด์สัดส่วน1คาร์บอกซิลก็สัดส่วนเป็น1นะครับสัดส่วนเท่าๆกัน ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นครับก็จะเป็น COO Na ครับ อันนี้นะครับยังเกาะกับโพลิเมอร์อยู่นะในส่วนของ CO ตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ก็หลุดออกมาครับเป็นตัวของน้ำครับ โอเคครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะไอ้ส่วนนี้ครับที่ขีดมาอย่างนี้เนี่ยหมายถึงว่าตัวของหมู่ตรงนี้มันยังเกาะกับโพลิเมอร์ก้อนใหญ่ตรงนี้อยู่ครับเห็นไหมอย่างถ้าเกิดว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับเข้ามาทำปฏิกิริยาเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น COO Na นะครับโอเคนะ อันนี้นึกภาพออกนะครับว่าการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมายังไงนะครับ ทีนี้เขาถามว่ายังไงต่อครับหลังจากที่มีการเกิดปฏิกิริยาไปเรียบร้อยเนี่ย เขามีการกรองของแข็งออกครับกรองของแข็งออกนะเวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยครับเขาจะรอให้เกิดปฏิกิริยานะจนหมู่คาร์บอกซิลตรงนี้เนี่ยเกิดปฏิกิริยาทั้งหมดครับหมายความว่าไอ้ตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็น COO Na อย่างนี้ทั้งหมดนะครับ โอเคนะตรงนี้ครับต้องเปลี่ยน Na ตรงนี้ทั้งหมดครับเพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยานะครับกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็น COO Na ครับโอเคไหม พอมันเกิดอย่างนี้หมดนะครับทุกหมู่เนี่ยคาร์บอกซิลครับเกิดปฏิกิริยาหมดแล้วเขามีการกรองของแข็งออกครับก็คือกรองเนี่ยไอก้อนโพลิเมอร์ตรงนี้ครับที่เกิดปฏิกิริยาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยออกครับ แล้วภายในสารละลายเนี่ยครับมันยังเหลือโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่ครับแสดงว่าในการเกิดปฏิกิริยานะครับที่เราเอาโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยไปทำปฏิกิริยากับหมู่คาร์บอกซิลครับหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยมันมีการเกิดปฏิกิริยาครบทุกหมู่ครับแต่ว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันยังเหลืออยู่ครับ มันยังเหลือนะครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยภายในสารละลายเหลืออยู่ครับถึงแม้ว่าจะเอาไปทำปฏิกิริยานะครับกับหมู่คาร์บอกซิลจนหมดแล้วนะ นึกออกนะครับสัดส่วนนะครับในการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันเกิดการ1ต่อ1ก็จริงครับแต่ว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับที่เตรียมมาเนี่ยที่บอกว่าเข้มข้น 0.3 โมลาร์ปริมาตร 50 มิลลิลิตรเนี่ยครับไอปริมาณที่เตรียมมาเนี่ยสัดส่วนนะครับมันมากเกินพอครับที่จะทำปฏิกิริยากับหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยทั้งหมดครับเห็นไหมโซเดียมไฮดรอกไซด์มันก็ยังเหลืออยู่นะครับหลังจากที่เกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยนะอันนี้นะครับตอนเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมีการกรองครับกรองไอตัวโพลิเมอร์นะครับที่เกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยตรงนี้แล้วเนี่ย กรองเนี่ยครับตัวโพลิเมอร์เนี่ยออกไปครับ แล้วภายในสารละลายเนี่ยมันก็ยังเหลือครับโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่ครับ เห็นไหมอันนี้นะครับเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหลือจากการเกิดปฏิกิริยาครับ โอเคนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่2นะกรองไอตัวโพลิเมอร์ออกไปแล้วก็ในสารละลายเนี่ยจะยังเหลืออยู่เหลือโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับที่เหลือจากการทำปฏิกิริยาอยู่นะครับ โอเคครับทีนี้ทำยังไงต่อครับขั้นตอนที่3เนี่ยมีการ pipette ครับสารละลายที่ได้ครับก็คือ pipette เนี่ยครับไอสารละลายตรงนี้เนี่ยออกมาครับ อันนี้นะครับ pipette ออกมานะ pipette ออกมาเท่าไหร่ครับทั้งหมด10มิลลิลิตรครับ จากเดิมนะครับจากเดิมที่เตรียมมาเนี่ยไอโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับตอนแรกมันมี50มิลลิลิตรใช่ไหมอันนี้ครับ50มิลลิลิตร ตอนที่เราเอาโพลิเมอร์ออกนะครับหลังจากที่โพลิเมอร์เกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ยังมี50มิลลิลิตรอยู่ครับ แต่ว่ามีการ pipette ครับไอ50มิลลิลิตรที่เกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วโพลิเมอร์ออกไปแล้วเนี่ย pipette ออกมาครับออกมาที่10มิลลิลิตรตรงนี้ครับ โอเคนะครับอันนี้คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับที่เหลืออยู่เนี่ยแล้ว pipette ออกมาครับ pipette ออกมาเนี่ยครับจากตรงนี้เนี่ย50นะครับ pipette มา10มิลลิลิตรครับ อันนี้แยกแยะดีๆนะครับ อันนี้เนี่ยตอนแรกครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เรามาคิดก่อนไอ 0.3 โมลาร์ปริมาตร50มิลลิลิตรเนี่ยตอนแรกนะครับ เราคิดเป็นโมลครับคิดได้เท่าไหร่ครับโมลเท่ากับโมลนะครับเท่ากับ CV ส่วนด้วย 1,000 ใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับเริ่มต้นเลยครับที่เอามาทำปฏิกิริยาเนี่ยมันมีปริมาณโมลนะครับปริมาณเนื้อสารเนี่ยคิดเป็นโมลเท่ากับ 0.3 คูณ 50 หารด้วย 1,000 ครับ โซเดียมไฮดรอกไซด์ครับที่เรามาทำปฏิกิริยาเนี่ยมันเท่ากับ 0.015 โมลครับ โอเคไหมตอนที่เอามาทำนะครับตอนแรกเลยเนี่ยมีเท่ากับ 0.015 โมล 0.015 โมลภายในปริมาตร 50 มิลลิลิตร ทีนี้พอเกิดปฏิกิริยาครับตามสมการนี้นะโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยไปจับกับหมู่คาร์บอกซิลนะครับเนื้อสารส่วนหนึ่งครับจาก 0.015 โมลเนี่ยก็ต้องถูกเอาไปใช้นะครับในการเกิดปฏิกิริยากับตัวโพลิเมอร์ตรงนี้ครับตรงหมู่คาร์บอกซิลตรงนี้นะ เนื้อสารส่วนหนึ่งจะหายไปครับแล้วมันก็จะเหลืออยู่นะครับที่ส่วนหนึ่งภายในนี้ครับแสดงว่าไอโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เหลืออยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือจะน้อยกว่า 0.015 โมลแล้วนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปใช้ในการเกิดปฏิกิริยากับหมู่คาร์บอกซิลนะโอเคนะครับตรงนี้นึกภาพออกนะครับความเข้มข้นนะครับหรือว่าตัวเนื้อสารของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมีการลดลงนะครับเพราะว่าเอาไปเกิดปฏิกิริยาแต่ถามว่าปริมาตรยัง 50 มิลลิลิตรเหมือนเดิมครับ นึกออกนะครับตรงนี้นะ50มิลลิลิตรปริมาตรเท่าเดิมครับเพียงแต่ว่าเนื้อสารของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมีการลดลงนะครับซึ่งเราไม่รู้ครับว่าลดลงเนี่ยแล้วเหลือเท่าไหร่ครับก็ต้องมาคำนวณอีกทีนึงใช่ไหมคำนวณยังไงครับคำนวณได้โดยการไตเตรตครับเขามีการไป pipette นะครับ pipette เนี่ยโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับจากส่วนเนี่ยครับไอ้ส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้เนี่ย50มิลลิลิตร pipette ออกมาครับ10มิลลิลิตรครับการ pipette แบ่งมาลักษณะอย่างนี้ครับมันคือการแบ่งสารละลายนะครับแบ่งสารละลายเนื้อสารจะมีการเปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าความเข้มข้นจะไม่เปลี่ยนแปลงนะอันนี้คือพื้นฐานเรื่องสารละลายนะครับนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงน้ำหวานครับสมมติว่าเทน้ำหวานนะครับจากในเหยือกเนี่ยลงในแก้วครับความหวานของน้ำหวานเนี่ยภายในเหยือกกับในแก้วมันหวานเท่ากันครับจริงไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรากินให้หมดเลยนะครับสมมติว่ากินน้ำหวานเนี่ยให้หมดทั้งเหยือกกับกินน้ำหวานให้หมดในแก้วครับเรากินเนี่ยครับความหวานมันเท่ากันก็จริงแต่ว่าปริมาณของน้ำหวานเนี่ยครับที่เราได้กินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เท่ากันครับน้ำหวานที่เรากินเข้าไปในเหยือกเนี่ยครับสมมติว่าในน้ำหวานมีน้ำตาลใช่ไหมเรากินน้ำหวานในเหยือกทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็สามารถได้รับนะครับน้ำตาลเนี่ยเยอะกว่ากินน้ำหวานแค่ในแก้วครับความหมายเป็นอย่างนี้นะครับคำว่าแบ่งสารละลายมาเนื้อสารเปลี่ยนแต่ความเข้มข้นไม่เปลี่ยนนะถ้าเป็นน้ำหวานเนี่ยคือความเข้มข้นความหวานมันเท่าเดิมครับแต่ว่าน้ำหวานที่เราได้กินเข้าไปเนี่ยเนื้อน้ำหวานหรือว่าปริมาณน้ำตาลที่จะได้รับเนี่ยครับจากน้ำหวานเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับอย่างนี้เรียกว่าเนื้อสารเปลี่ยนครับโอเคนะครับอันนี้ทบทวนเรื่องพื้นฐานสารละลายให้นะเผื่อใครงงครับ ดังนั้นครับคำว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ตรงนี้เนี่ยพี่ขอเปลี่ยนนะครับเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ pipette มาดีกว่าครับจะได้ไม่งงนะ ไอ้ส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้ครับมันก็มีเนื้อสารประมาณนึงครับแต่ว่า pipette มาเนี่ยเนื้อสารมันก็จะลดลงไปอีกนะครับจาก50มิลลิลิตรแบ่งมาอีก10มิลลิลิตรครับตรงนี้เนี่ยเนื้อสารมันก็จะลดลงนะครับน้อยกว่าใน50มิลลิลิตรครับแต่ถามว่าความเข้มข้นเท่ากันไหมใน50มิลลิลิตรกับ10มิลลิลิตรครับ10มิลลิลิตรเนี่ยมันแบ่งมานะครับจาก50มิลลิลิตรก็เหมือนกับว่าแบ่งน้ำหวานมาจากเหยือกครับอันนี้ความเข้มข้นมันจะเท่ากันนะ โอเคนะครับพอเห็นภาพแล้วนะครับเรื่องของพื้นฐานสารละลายครับทีนี้เราต้องการดูครับว่าไอ้10มิลลิลิตรเนี่ยที่แบ่งมาตรงนี้ครับคิดเป็นปริมาณเนื้อสารเท่าไหร่ครับ10มิลลิลิตรตรงนี้นะครับคิดเป็นเนื้อสารเท่าไหร่นะจะดูยังไงครับว่าไอ้10มิลลิลิตรที่เราแบ่งมาเนี่ยมันมีเนื้อสารของโซเดียมไฮดรอกไซด์อยู่เท่าไหร่ก็สามารถทำได้ครับโดยการเอาไปไตเตรตครับมันเป็นเบสใช่ไหมเอาไปไตเตรตกับกรดครับกรดไฮโดรคลอริก เพื่อจะดูครับว่าเนื้อสารของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่นะก็ไปไตเตรตกันนะครับ อันนี้นะเอามาไตเตรต โซเดียมไฮดรอกไซด์กับกรดไฮโดรคลอริกครับเวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยโซเดียมไฮดรอกไซด์กับกรดไฮโดรคลอริกสัดส่วนมัน1:1ใช่ไหม1:1นะ ดังนั้นครับถ้าเทียบโมลจากสมการเนี่ยก็จะได้ว่าโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ จะเท่ากับโมลของกรดไฮโดรคลอริกครับ เขาไตเตรตนะครับจนถึงจุดยุตินะครับจุดที่ทำปฏิกิริยากันพอดีเนี่ยใช้ปริมาตรของกรดไฮโดรคลอริกไป 40 มิลลิลิตรครับ กรดไฮโดรคลอริกนะครับใช้สูตรนี้เหมือนเดิมนะ CV ส่วนพันครับ กรดไฮโดรคลอริกที่เอามาเนี่ยเข้มข้น 0.05 โมลาร์ ปริมาตรที่ใช้นะครับในการทำปฏิกิริยาพอดีเนี่ยคือ 40 มิลลิลิตร โอเคครับ คิดได้ตรงนี้แล้วไม่ต้องแทนค่าอะไรต่อนะครับเพราะว่าข้อนี้เนี่ยสังเกตดูครับเขาถามเนี่ยครับคำถามเนี่ยเป็นหน่วยมิลลิโมลใช่ไหมถามในหน่วยโมลนะครับดังนั้นเราคิดแค่ว่าไอ้ตัวเนี้ยครับโมลโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยที่ pipette มาครับ pipette มาแล้วไปไตเตรตกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยไอโมลที่ pipette มาเนี่ยครับคิดเป็นเท่าไหร่ครับก็คือเท่ากับก้อนนี้เลยจริงไหม เพราะมันทำปฏิกิริยาพอดีกับโมลของกรดไฮโดรคลอริกนะครับอันนี้เนี่ยโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ ที่ pipette มาเนี่ย มันจะมีโมลเท่ากับเท่านี้เลยครับคิดเลขออกมาครับตรงนี้เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ครับ คิดออกมานะครับจะได้เท่ากับ 0.002 โมลครับ เราก็บอกได้เลยนะครับว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยที่เรา pipette มานะครับคิดเป็นหน่วยโมลนะเพราะไหนๆข้อนี้เขาก็ให้เราตอบเป็นหน่วยมิลลิโมลแล้วใช่ไหมคิดแค่ในหน่วยโมลมันก็พอครับไม่ต้องแทนค่าอะไรนะ เราก็ได้มาแล้วครับว่าไอ้10มิลลิลิตรที่ pipette มาเนี่ยมันมีปริมาณนะครับเท่ากับ2คูณ10ยกกำลังลบ3โมลครับ โอเคนะครับเท่ากับตัวนี้นะ ได้แล้วครับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยที่ pipette มาครับ pipette มาได้เนื้อสารเท่ากับ2คูณ10ยกกำลังลบ3โมลทีนี้เราย้อนกลับไปครับย้อนกลับไปในขวดนี้ครับในตัว50มิลลิลิตรนะในตัว50มิลลิลิตรเนี่ยครับมันมีปริมาตรมากกว่าเป็น5เท่าใช่ไหมแต่ว่าความข้นมันเท่ากันนะครับอย่างที่บอกนะว่าปริมาตรตรงนี้เนี่ยมันมีมากกว่า5เท่าก็คือมีเนื้อสารมากกว่า5เท่าครับอันนี้คิดเนื้อสารเนี่ยครับหรือว่าปริมาณของโมลเนี่ยมาได้เท่ากับ2คูณ10ยกกำลังลบ3โมลครับอันนี้ควรจะมีเนื้อสารมากกว่า5เท่าครับเพราะว่าเราแบ่งมาใช่ไหมจาก50เนี่ยแบ่งมา10นะครับอันนี้ครับควรมีมากกว่า5เท่าเราก็เอาเนื้อสารครับจากใน10มิลลิลิตรคูณ5เข้าไปครับก็จะได้เนื้อสารครับในส่วนที่เป็น50มิลลิลิตรตรงนี้นะอันนี้ก็จะได้เนื้อสารครับเท่ากับ10ยกกำลังลบ2โมลครับมันอย่างแต่ยางปกติเลยนะครับ10มิลลิลิตรเนี่ยมีทั้งหมด2คูณ10ยกกำลังลบ3โมลถ้า50มิลลิลิตรครับก็ต้องมีเนื้อสารนะครับมากกว่าเป็น5เท่าครับก็คือ10ยกกำลังลบ2โมลนะ โอเคนะครับเราก็ได้มาแล้วครับว่า เนื้อสารเนี่ยของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับที่เหลือจากการทำปฏิกิริยากับโพลิเมอร์ครับที่ส่วนนี้นะเท่ากับ10ยกกำลังลบ2โมลครับ เห็นไหมเป็นการคิดย้อนกลับนะครับตอนแรกเนี่ย pipette มาแล้วที่ pipette นะครับไปไตเตรตครับเพื่อหาว่าไอ้ส่วนที่ pipette เนี่ยมีเนื้อสารเท่าไหร่ พอได้เนื้อสารครับจากส่วนที่ปิเปตมาเนี่ยเราก็เอาไปย้อนครับย้อนกลับไปที่ตัวก่อนหน้าครับตัวก่อนหน้าที่เราแบ่งมาเนี่ยก็สามารถคิดได้โดยการบัญญัติไตรยางศ์นะครับว่าไอตัวก่อนหน้าเนี่ยครับมันมีเนื้อสารอยู่ทั้งหมด 10 ยกกำลังลบ2โมลครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อสารนะครับที่เหลือจากการทำปฏิกิริยากับโพลิเมอร์ครับเห็นไหมถ้าย้อนกลับไปอีกนะครับก็จะเห็นครับว่าตอนแรกเนี่ยครับจากข้อแรกเลยเนี่ยข้อแรกเราโซเดียมไฮดรอกไซด์มาเท่าไหร่ครับเอาเนื้อสารมาเนี่ยเท่ากับ 0.015 โมลครับอันนี้นะครับที่เอามาตอนแรกเลยนะ 0.015 โมลครับไปเกิดปฏิกิริยากับโพลิเมอร์ครับแล้วก็โพลิเมอร์ออกไปครับเราจะเกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยนะมันเหลืออยู่เท่าไหร่ครับเหลืออยู่ที่เราคำนวณได้เนี่ยคือเหลืออยู่ 10 ยกกำลังลบ2โมลหรือว่า 0.01 โมลครับอันนี้นะครับที่เหลืออยู่นะ โอเคนะครับ จะเห็นแล้วนะครับว่าตอนแรกมี 0.015 เกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยเหลือ 0.01 โมลครับบอกได้ไหมครับว่าใช้ไปเท่าไหร่ครับ ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ในการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยไปเท่าไหร่ครับ ใช้นะครับก็เอาตอนแรกลบตอนหลังใช่ไหมหลังเกิดปฏิกิริยาครับตอนแรกเนี่ยมี 0.015 โมลครับ ลบกับตอนหลังที่เกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้วครับเหลือ 0.01 โมลนะ ก็แสดงนะครับว่าใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ตรงนี้เนี่ยใช้ไปนะครับเท่ากับ 0.005 โมลครับ อันนี้ครับเราได้แล้วครับว่าใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยในการเกิดปฏิกิริยานะครับกับหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยทั้งหมด 0.005 โมลครับ โอเคนะสำคัญก็คือตรงนี้นะครับเราคิดได้ครับว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยใช้ไปทั้งหมดนะครับ 0.005 โมลซึ่งตรงนี้บอกอะไรเหรอครับก็บอกเราได้ครับว่าไอหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยมันมีปริมาณทั้งหมดกี่โมลครับมันก็ต้องมีเท่ากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราใช้ในการเกิดปฏิกิริยานะครับก็คือ 0.005 โมลเหมือนกันครับโอเคไหมเพราะว่าสัดส่วนในการเกิดปฏิกิริยานะครับหมู่คาร์บอกซิล1หมู่เนี่ยมันทำพอดีนะครับกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับถ้าใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย 0.005 โมลก็ต้องใช้หมู่คาร์บอกซิลนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยรวมทั้งหมดเลยนะครับอันนี้หมายถึงรวมทั้งหมดเลยนะเพราะในการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยครับเราให้มันเกิดปฏิกิริยาเนี่ยครบทุกหมู่ใช่ไหมแสดงว่าทุกหมู่นะครับรวมกันเนี่ยของหมู่คาร์บอกซิลครับที่มีอยู่เท่ากับ 0.005 โมลครับ เป็นการวัดโมลนะครับเฉพาะในส่วนของหมู่คาร์บอกซิลนะไม่ได้สนใจนะครับว่าโพลิเมอร์มีโมลเท่าไหร่นะเรารวมครับโมลเนี่ยของหมู่คาร์บอกซิลที่อยู่ภายในโครงสร้างครับคิดได้เนี่ยเท่ากับ 0.005 โมลซึ่งจะสามารถไปทำปฏิกิริยาครับพอดีเนี่ยกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ต้องใช้ครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นการย้อนกลับไปเรื่อยครับจนสามารถวิเคราะห์ได้ครับว่ามีหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยปริมาณทั้งหมดกี่โมลครับภายในโพลิเมอร์นะไม่ใช่ว่าโพลิเมอร์มีทั้งหมด 0.05 โมลนะครับหมายความว่าในโพลิเมอร์เนี่ยครับมันมีหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยเป็นองค์ประกอบครับภายในโพลิเมอร์เท่ากับ 0.005 โมลโอเคนะครับอันนี้มองภาพออกนะที่วงเข้านาตรงนี้ครับเฉพาะส่วนที่วงเนี่ยเท่ากับ 0.005 โมลครับไม่ได้วงไอ้ก้อนใหญ่ตรงนี้เข้าไปด้วยเห็นไหม จำเป็นต้องมองภาพตรงนี้ให้ออกนะครับว่า 0.005 โมลหมายถึงโมลโดยรวมเฉพาะส่วนที่เป็นหมู่คาร์บอกซิลครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีการบัญญัติไตรยางศ์ครับบัญญัติไตรยางศ์ครับจากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยไอ้ก้อนโพลิเมอร์เนี่ยครับก้อนโพลิเมอร์ที่ใช้เนี่ยตรงนี้นะครับทั้งก้อนเลยครับ ก้อนโพลิเมอร์ทั้งก้อนนะครับรวมไปถึงหมู่คาร์บอกซิลด้วยนะไอ้ก้อนโพลิเมอร์เนี่ยครับเขาบอกว่าเอามาใช้เนี่ยในการเกิดปฏิกิริยาครับ 2.5 กรัมครับ 2.5 กรัมนะ เขาใช้ 2.5 กรัมครับเราบอกได้นะครับตอนนี้เนี่ยว่า 2.5 กรัมเนี่ยมีหมู่คาร์บอกซิลครับทั้งหมด 0.005 โมลครับโอเคไหม 2.5 กรัมที่เข้ามามีหมู่คาร์บอกซิลนะครับเท่ากับ 0.005 โมลครับจากการที่เราคำนวณมาทั้งหมดนะ และทำไมต้องรู้ตรงนี้ครับเพราะว่าสัดส่วนตรงนี้จำเป็นครับในการบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาคำตอบครับข้อที่คำถามเขานะครับก็คือ ถ้าเกิดว่า COH เนี่ยครับที่มาทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเอามาจากโพลิเมอร์ครับที่หนักเท่ากับ1กรัม หนักเท่ากับ1กรัมนะครับโพลิเมอร์หนักเท่ากับ1กรัมเนี่ยมันจะมีหมู่คาร์บอกซิลครับทั้งหมดกี่มิลลิโมลครับ เห็นไหมครับตรงนี้การบัญญัติไตรยางศ์จำเป็นนะขั้นแรกเนี่ยต้องได้สัดส่วนมาก่อนครับว่าไอ้ 2.5 กรัมครับที่เขามาใช้ตอนแรกเนี่ยมันมีหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยครับทั้งหมดกี่โมลครับเราคิดมาตลอดนะครับจนได้แล้วครับว่า 2.5 กรัมมีหมู่คาร์บอกซิลครับทั้งหมด 0.005 โมลครับตามที่วงตรงนี้เห็นไหม อันนี้ครับ 2.5 กรัมทั้งก้อนเนี่ยมีหมู่คาร์บอกซิล 0.005 โมล แล้วถ้าเกิดว่ามี 1 กรัมจะมีหมู่คาร์บอกซิลทั้งหมดกี่มิลลิโมลครับอันนี้ก็เป็นคำถามข้อนี้นะ ก็บัญญัติไตรยางศ์ปกติได้เลยครับขอมาเขียนตรงนี้นะอันนี้อาจจะเขียนไม่ค่อยเป็นระเบียบหน่อยนะครับข้อนี้อยากให้เน้นนะครับพยายามนึกภาพตามแล้วก็สังเกตในกระบวนการคิดแต่ละส่วนดีๆนะเป็นการบัญญัติไตรยางศ์ครับอย่างแรกเนี่ยครับเราคิดไปเรื่อยเนี่ยจนสุดท้ายได้สัดส่วนมาครับว่า โพลิเมอร์ครับโพลิเมอร์นะโพลิเมอร์เนี่ย 2.5 กรัมครับ มีหมู่คาร์บอกซิลนะครับ เท่ากับ 0.005 โมลครับ โอเคไหม เราสังเกตดูนะครับว่าเราต้องเชื่อมโยงให้ได้ครับว่าโพลิเมอร์จำนวนน้ำหนักกรัมเท่านี้เนี่ยคิดหมู่คาร์บอกซิลออกมาครับเป็นกี่โมลครับต้องให้สัมพันธ์กันนะครับระหว่างมวลของโพลิเมอร์ในหน่วยกรัมกับมวลของหมู่คาร์บอกซิลครับเห็นไหมที่เราย้อนมาตลอดเนี่ยครับก็เพื่อให้ได้หน่วยนะครับคาร์บอกซิลเนี่ยในหน่วยโมลครับจะได้สามารถมาเทียบนะครับกับมวลของโพลิเมอร์ในหน่วยกรัมได้ครับพอตรงนี้มาเทียบกันได้แล้วเนี่ยก็จะได้สามารถเอามาบัญญัติไตรยางศ์ตรงนี้นะ 2.5 กรัมมีหมู่คาร์บอกซิล 0.005 โมลแล้วถ้าเกิดว่า 1 กรัมครับโพลิเมอร์ 1 กรัมเนี่ย จะมีหมู่คาร์บอกซิลทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ครับ โอเคครับตรงนี้คิดไม่ยากครับก็บัญญัติไตรยางศ์ปกติใช่ไหมก็จะได้นะครับเป็น 0.005 ครับหารด้วยอะไรครับหารด้วย 2.5 โอเคนะครับ ได้อะไรครับได้2คูณ10ยกกำลังลบ3โมลครับ โอเคครับได้มาแล้วนะครับว่าโพลิเมอร์1กรัมเนี่ยจะมีทั้งหมด2คูณ10ยกกำลังลบ3โมล อันนี้ครับคิดมาตลอดเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องระวังเรื่องของหน่วยอีกทีนึงครับเพราะว่าข้อนี้เป็นข้อสอบแบบไหนครับเป็นข้อสอบแบบอัตนัยใช่ไหมให้เราคิดให้เรากรอกเลขเองนะครับดังนั้นเขาถามนะครับหน่วยมิลลิโมลแต่ท้ายสุดเนี่ยเราคำนวณนะครับมันยังติดในหน่วยโมลอยู่นะต้องแปลงเป็นมิลลิโมลครับแปลงมิลลิโมลเนี่ยก็คูณ10ยกกำลัง3เข้าไปใช่ไหมตัดไอ้ตรงนี้ออกไปได้เลยครับตรงนี้ก็จะได้เป็น2มิลลิโมลเลยครับนะคูณ10ยกกำลัง3ไปก็กลายเป็นมิลลิโมลนะ เวลากรอกเลขเนี่ยครับก็ต้องกรอก2มิลลิโมลเข้าไปครับกรอก2เข้าไปนะโอเคนะครับตรงนี้ก็ต้องมีจุดที่ต้องระวังเหมือนกันครับถ้าหน่วยต่างเนี่ยตัวเลขก็ไม่เหมือนกันนะครับดูเรื่องหน่วยดีๆนะ ข้อนี้นะครับนอกจากต้องพยายามมองภาพให้ออกต้องค่อยๆคิดแล้วนะครับแล้วต้องมาระวังเรื่องหน่วยอีกทีนึงนะครับถือว่าเป็นข้อที่ต้องระวังพอสมควรเลยนะ อย่างที่บอกไปครับว่าข้อนี้เนี่ยขั้นตอนแรกเนี่ยครับต้องพยายามมองภาพให้ออกก่อนครับมองภาพให้ออกก่อนว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันทำให้เราได้ค่าอะไรออกมาครับจะดูเนี่ยครับว่าต้องหาค่าอะไรเนี่ยพยายามมองครับว่าสิ่งที่เขาถามเนี่ยครับเขาถามลักษณะไหนเขาถามนะครับว่าบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย โมลของโพลิเมอร์เนี่ยมวลของโพลิเมอร์เนี่ยครับในหน่วยกรัมเนี่ยมันสัมพันธ์นะครับกับโมลของหมู่คาร์บอกซิลครับเวลาเราบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยครับย้อนกลับตรงนี้มานะครับเวลาคำนวณย้อนกลับมาเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยครับเราต้องหาให้ได้ครับว่า 2.5 กรัมตรงนี้เนี่ยมันมีหมู่คาร์บอกซิลนะครับคิดเป็นทั้งหมดกี่โมลนะต้องได้ในหน่วยโมลครับพอได้ในหน่วยโมลเนี่ยครับจะได้สามารถจับได้ครับว่า 2.5 กรัมมีทั้งหมด 0.005 โมลก็เอาตรงนี้เนี่ยไปบัญญัติไตรยางศ์ต่อได้ง่ายๆเลยครับ โอเคนะครับข้อนี้ก็ประมาณนี้นะใครยังงงอยู่หรือตามไม่ทันนะครับลองค่อยๆย้อนกลับมาฟังอีกทีนึงครับ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่ Fanpage MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับติดตามได้2ช่องทางนะในส่วนของคอร์สเรียนครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับอยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับที่มีการสอนอย่างละเอียดแล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับเนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับการเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะพี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ9วิชาสามัญและ PAT 2นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงามรวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะเพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะแล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ